ดีรถเข้าใหม่นะครับสามคันนะนะ Mighty X สอง เทียบ อาร์ หนึ่งนะนะมาดู Mighty X สองคันกันบ้างครับผมนี่ครับคันนี้มาใหม่นะครับผม Mighty X ตาเต็มปีสามเก้านะครับนะปีสามเก้ารุ่น พิเศษครับ เอส จี แอล คาน J สีเขียวครับกระจกไฟฟ้านะครับของหายากครับมานานที่ได้เข้ามานะครับนะนี่ครับยางดีสีเส้นนะครับผมสีเขียวเขียวเหนียวซับนะครับผมนะนี่ เดี๋ยวดูครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนี่ กระจกไฟฟ้านะนี่ ภายในสวยครับดูรามาครับบอกกำมะหยี่รุ่นพิเศษ เอส จี แอล ของหายากนะครับนะเดี๋ยวขอตกแต่งก่อนจอดขายแล้วก็คันนี้นะครับตาเต็มโป่งหน้าหน้าไม่เต็มนะครับปีสามแปดนะครับเครื่อง ดี เค ดี พวงมาลัย power นะครับนะคันนี้ก็เพิ่งเก็บสีเสร็จเลยสีสันสวยๆครับเงาตาแตกแน่นอนครับผมนี่ แฟนสวยนะเก็บให้รอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวคันนี้จะจะดูแลเรื่องติดฟิล์มแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ตกแต่งก่อนจอดขายนะครับผมนะนี่คันนี้ก็สั่งอะไรมาอยู่สั่งสติ๊กเกอร์มาติดอยู่